สวัสดีค่ะ วันนี้ช่วงตลับเพชรคุณแม่จะพาไปเลี้ยงเอ่อข้าวแกงบุฟเฟ่ต์ก่อนวันเกิดนะคะ <laughs> อุ้ยสวยจังเลยคนนั้นน่ะ กินข้าวแกงต้องแต่งหน้าด้วย รับแซวน้องเหรอ โหสังขารมาแบบขาหักนะคะกระดูกยังไม่ติด นี่สีผมสวยมากออกแดดแล้ว ได้เจอแดดสักที
ของเธอหมดแล้
โอ้คนอย่างเยอะ
ว ไปไป
สวยๆดิ มาแล้ว
ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ช่วยกด Subscribe กดติดตาม กดแชร์ กดคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ กดไลค์ให้เยอะๆด้วยนะ ขอบคุณมากค่ะ